สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หางานสมัครงาน กลับมาพบกับเจนแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะคะ วันนี้เจนก็มีตำแหน่งงานเกี่ยวกับงานแม่บ้าน รายได้วันละ สี่ร้อยสามสิบ บาทถึง ห้าร้อย บาท สวัสดิการมากมายมาฝากกันค่ะ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วย ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานดีๆที่เจนได้นำมาอัปเดตให้ค่ะเช่นเดียวกับวันนี้ที่เจนได้นำตำแหน่งของทางบริษัท ที เอ็น ซี Services จำกัดนะคะ อยู่ที่อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการค่ะ โดยทางครั้งนี้นะคะ ทางบริษัทประกาศรับ สอง ตำแหน่ง ตำแหน่งแรกก็คือสายตรวจ เป็นสายตรวจแม่บ้านนะคะ รายได้ก็จะอยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งคือตำแหน่งแม่บ้าน รายได้อยู่วันละ สี่ร้อยสามสิบ บาทถึง ห้าร้อย บาทนั่นเองสำหรับตำแหน่งสายตรวจนะคะ จะรับแค่หนึ่งอัตรา แล้วก็ตำแหน่งแม่บ้านรับหกอัตราค่ะ แล้วก็อาจจะมีคนสงสัยนะคะว่าตอนนี้เขาประกาศรับอยู่อีกหรอ ก็ประกาศยังมีประกาศรับนะคะ อย่างเช่นบริษัทเนี้ยคือเขาประกาศเลยว่าบริษัทมั่นคงท่ามกลางโรคระบาดโควิด สิบเก้า พร้อมรับคนเข้าทำงานสู้ไปด้วยกัน อันนี้คือทางบริษัทประกาศมาแบบนี้เลยนะคะ หลายคนก็อาจกังวลว่าก็รัฐบาลประกาศแล้วนี่ว่าไม่ไม่ให้มีการทำงานหรือว่าหยุดงาน แต่บางที่ก็คือยังไม่หยุดนั่นเองนะคะ อันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะคะสำหรับตำแหน่งนี้นะคะ เรามาดูรายละเอียดของแต่ละตำแหน่งกันดีกว่า ตำแหน่งแรกคือตำแหน่งสายตรวจ สายตรวจนะคะ มีหน้าที่ดูแลแม่บ้าน แล้วก็ประสานงานกับผู้ว่าจ้าง สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี เช่น แม่บ้านลา แม่บ้านขาด มาสาย หรือว่ามีปัญหาอะไรนะคะ ต้องรับฟังเขา แล้วก็ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้กับแม่บ้านที่ตัวเองควบคุมดูแลอยู่นะคะ และที่สำคัญต้องมีมอเตอร์ไซค์จะรับพิจารณาเป็นพิเศษด้วย เหมาะสำหรับสายตรวจที่ตกงาน อยากทำงานเท่านั้น เพราะเงินเดือนไม่ได้มากเท่าไหร่นะคะ สำหรับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ดูแลเฉพาะจุดเดียว เจ็ด คน หากพ้นโควิดนะคะ จะพิจารณาปรับเงินเดือนให้อีกด้วย สำหรับใครที่สนใจในตำแหน่งสายตรวจนะคะและอีกตำแหน่งหนึ่งคือตำแหน่งแม่บ้าน แม่บ้านนะคะจะรับ หก คน ขอคนที่มีความขยันอดทนสู้งานหนัก ค่าแรงนะคะเจนจะแจกแจงให้ ค่าแรงนะคะจะวันละ สามร้อยสี่สิบ บาท แล้วก็มีค่าข้าวให้อีก ยี่สิบ บาทต่อวัน มี โอ ที ให้ชั่วโมงละ หกสิบสอง ต่อวัน ถ้าเป็นหัวหน้าก็จะมีค่า ค่าตำแหน่งให้อีก สามร้อย บาทต่อเดือนนะคะแล้วก็จะมีเบี้ยขยันให้อยู่ที่ สามร้อย เจ็ดร้อย หนึ่งพัน แล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อย ขึ้นไปตามขั้นบันไดค่ะ มีชุดฟรีให้ สอง ชุด แล้วก็มีผ้ากันเปื้อนฟรี มีประกันสังคม มีกะดึก มี โอ ที ให้ สอง ชั่วโมง กะเช้าจะมี โอ ที ให้ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ บริษัทนะคะมีความมั่นคงท่ามกลางโรคระบาดโควิด สิบเก้า พร้อมรับคนทำงานมาสู้ไปด้วยกัน ส่วนคุณสมบัติของผู้สมัครในครั้งนี้นะคะ ฟังคุณสมบัติกันดีๆนะคะ หนึ่งคือต้องการเพศหญิงค่ะ อายุ ยี่สิบห้า ปีถึง ห้าสิบห้า ปี ขอคนที่ขยันอดทนสู้งานหนัก ไม่มีโรคประจำตัวที่ร้ายแรงนะคะ ไม่ขี้โมโห แล้วก็อัธยาศัยดี มีมอเตอร์ไซค์จะรับพิจารณาเป็นพิเศษด้วย เรามาดูสวัสดิการของที่นี่กันบ้าง สวัสดิการของที่นี่นะคะ ก็หลักๆก็ที่เจนบอกไปนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง แล้วก็ส่วนอื่นๆก็สามารถไปคุยกับทางบริษัทกันได้ว่าจะมีอะไรนอกเหนือจากนี้หรือเปล่านะคะ ส่วนวิธีการสมัครนั้น วิธีแรกคือสมัครผ่านทางอีเมลของทางบริษัทนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งคือสมัครผ่านเบอร์โทรศัพท์สามารถโทรติดต่อสอบถามกันได้ สำหรับเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวเจนทิ้งไว้ที่ใต้คลิปให้เช่นเดิม สามารถเข้าไปดูที่ใต้คลิปกันได้นะคะ บริษัทแห่งนี้นะคะจะตั้งอยู่ที่หมู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ตำบลบางเสาธง อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ใครที่สนใจก็ลองไปสมัครกันดูนะคะ หรือใครที่ตอนนี้กำลังมองหางานทำอยู่นะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาติดตามไว้จะได้ไม่พลาด ตำแหน่งงานที่เจนได้นำมาอัปเดตให้ค่ะ และตอนนี้ก็ขอให้ทุกคนสู้ไปด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะยังไงเราก็จะผ่านจุดนี้ไปด้วยกันค่ะ ถือว่าเป็นการวัดความแข็งแรงของร่างกายของเราด้วยว่าเราจะผ่านช่วงนี้ไปได้หรือเปล่า ใครที่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทแล้ว อันนี้เจนก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้รับ ก็ลองดูว่ารัฐบาลเขาจะมีมาตรการอะไรที่ออกมาช่วยประชาชนอีกหรือเปล่าค่ะ บางคนก็งงนะคะ เพราะว่าไม่ได้เป็นเกษตรกร แต่ทำไมขึ้นว่าคุณไม่ได้รับเพราะว่าเป็นเกษตรกร อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าทางรัฐบาลเขาจะแก้แก้ไขปัญหานี้กันยังไง เพราะว่าตอนนี้ก็มีข่าวออกมาแบบไปประท้วงถึงหน้าคลังเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็รอติดตามดูว่ารัฐบาลจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้เรายังไงกันบ้าง ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เราจะจับมือแล้วก้าวผ่านไปด้วยกัน และหวังว่าโควิดหายก็จะมีการประกาศรับที่มากขึ้นนั่นเอง เจนก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้เจนเองต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วย สวัสดีค่ะ